ความสุขของมนุษย์นั้น มีสองอย่าง คือ ความสุขภายนอก และความสุขภายใน ความสุขภายนอก อันเนื่องมาจาก วัตถุสิ่งของ จากทรัพย์สินเงินทอง หรือเกียรติยศชื่อเสียง ซึ่งเรียกว่าอามิสุข สุขอย่างนี้เป็นสุขอยู่ประจำคู่โลก เป็นของไม่แน่นอน ไม่จีรังยั่งยืน และก็ไม่ได้เป็นไปเพื่อพระนิพพาน ส่วนความสุขอีกอย่างหนึ่ง คือความสุขภายใน เรียกว่านิรามิสุข เป็นสุขที่ไม่ต้องอิงอาศัยวัตถุภายนอก เป็นความสุขที่เกิดจากการเจริญสมาธิภาวนา ปฏิบัติธรรมจนได้เข้าถึง ธรรมะภายใน เป็นความสุขที่ยั่งยืน และเป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพาน ดังนั้น ใครก็ตาม ที่ลงมือปฏิบัติธรรม เจริญสมาธิภาวนา แสดงว่า มีโอกาส ที่จะได้พบกับความสุขที่แท้จริง เป็นสุขที่เที่ยงแท้แน่นอน เราจึงควรที่จะใส่ใจ ในการเจริญสมาธิภาวนากันอย่างสม่ำเสมอทุกๆวันนะจ๊ะ มีธรรมภาษิต ที่ปรากฏในคาถาธรรมบท ยมกวรรควรรณาว่า ธรรม และอธรรมสองประการ ให้ผลไม่เหมือนกัน อธรรมย่อมนำไปสู่นรก ธรรมย่อมนำพาให้ถึงสุคติ ธรรมหมายถึงความบริสุทธิ์ ความถูกต้องดีงาม ดวงธรรมที่ทรงไว้ซึ่งคุณงามความดี บุญบารมีทั้งหลาย เป็นสภาวะที่สะอาดบริสุทธิ์ ส่วนอธรรมเป็นสภาวะที่ตรงกันข้าม การให้ผลก็แตกต่างกัน ผู้ที่รักชีวิต จึงต้องขวนขวาย ทำแต่สิ่งที่เป็นธรรม อย่างน้อยก็ต้องเว้นจากความชั่วทุกชนิด ทุ่มชีวิตทำความดีทุกประเภท และหมั่นพัฒนาจิตใจให้สูงขึ้น โดยการเจริญสมาธิภาวนา ผลจากการดำรงมั่นในธรรม ก็จะนำพาชีวิต ให้เจริญ มีความสุขสมหวัง อันเป็นเครื่องยังชีวิต ให้ไปสู่สวรรค์ และพระนิพพาน แต่หากทำความชั่ว คือสิ่งที่เป็นอธรรมแล้ว ก็ไม่แคล้วจะต้องไปอบายทุคติ วินิบาต นรก ที่เต็มไปด้วยความทุกข์ทรมาน เพราะฉะนั้น เมื่อเราเกิดมาแล้ว สิ่งที่ต้องแสวงหาคือธรรมะ หรือพระรัตนตรัยภายใน สิ่งที่ต้องสั่งสมมีแต่บุญกุศลเท่านั้น สิ่งอื่นเป็นอธรรม เป็นบาปอกุศล ต้องเว้นให้ได้เด็ดขาด จะได้ดำเนินชีวิตอยู่บนเส้นทางสวรรค์ และพระนิพพานอย่างเดียวนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ เราจะได้ศึกษาชีวประวัติ ของพระอรหันต์รูปหนึ่ง ชื่อว่า นหาตกมุนี ท่านเป็นผู้ที่รัก ในการฝึกฝนอบรมตนเองเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะความเป็นผู้มีอัธยาศัย มักน้อยสันโดษ ท่านได้ประพฤติปฏิบัติ เป็นแบบอย่างให้กับพวกเราได้ เป็นอย่างดี เรามาติดตามกันเลยนะจ๊ะ ชีวิตการสร้างบารมีในอดีตชาติของท่านนั้น ได้มุ่งมั่น สั่งสมบุญทุกอย่าง ตั้งแต่ทำทาน รักษาศีล และเจริญภาวนา เพราะท่านรู้ว่าการสั่งสมบุญเท่านั้น ที่จะทำให้ได้เกิด ร่วมยุคสมัยกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเป็นผู้ที่อุดมยิ่ง ไปด้วยบุญบารมี ที่จะทำให้ได้ตักตวงเอาบุญ กับพระองค์ และเหล่าพุทธสาวกได้มากที่สุด เพราะในโลก พร้อมทั้งเทวโลก ไม่มีเนื้อนาบุญอื่นยิ่งกว่าอีกแล้ว ฉะนั้น ท่าน จึงทุ่มเทการสร้างบุญอย่างเต็มที่ ไม่เคยเกี่ยง ไม่มีข้อแม้ เงื่อนไขใดๆในการสร้างบุญเลย จึงทำให้มีโอกาส ได้ทำบุญ ได้ฟังธรรม จากพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาหลายพระองค์ ครั้นมาในยุค พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา หลังจากที่ท่านได้ สั่งสมบุญบารมีมากพอ ที่จะได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์แล้ว ก็ได้มาเกิดในตระกูลพราหมณ์ ในเมืองราชคฤห์ และด้วยอัธยาศัย ที่ท่านเจ้าประพฤติพรหมจรรย์มาในชาติก่อน จึงทำให้สอนตัวเองได้ แม้จะเกิดในตระกูลพราหมณ์ ซึ่งปกติก็มีการประพฤติ อยู่ในศีลของพราหมณ์ ที่เคร่งครัดอยู่แล้ว แต่ก็ยังปรารถนาอยากจะฝึกตัว ให้มากยิ่งขึ้นไปกว่านี้ ฉะนั้น หลังจากศึกษาวิชาความรู้ ของพราหมณ์สำเร็จ ก็ได้สละฆราวาสวิสัย ออกบวชเป็นดาบส อาศัยอยู่ในป่า ซึ่งห่างไกลจากตัวเมืองสามโยชน์ เมื่อบวชแล้ว ก็ดำรงชีวิต ด้วยความมักน้อยสันโดษ ยังอัตภาพไปเป็นไป ด้วยลูกเดือยเพียงอย่างเดียว และสิ่งหนึ่งที่ท่านถือปฏิบัติ อย่างไม่ขาดตกบกพร่อง ก็คือการบูชาไฟ ทำให้ชาวบ้าน ได้เห็นข้อวัดปฏิบัติ เสมอต้น เสมอปลาย หลงคิดว่าท่านเป็นพระอรหันต์ จึงสรรเสริญเยินยอต่างๆนานา แต่ตัวพระดาบส ก็ไม่ได้ติดใจ หรือยินดียินร้ายกับคำสรรเสริญเหล่านั้นเลย เพราะท่านรู้ตัวเองดีว่า ตนเองยังไม่เป็นพระอรหันต์ ข้างในยังรกชัด ด้วยอาสวะกิเลส ท่านยังคงบำเพ็ญข้อวัดปฏิบัติ เสมอต้นเสมอปลาย เคยปฏิบัติตนอย่างไร ท่านก็ทำอย่างนั้น ที่เป็นเช่นนี้ เพราะท่านมีเป้าหมายของการบวช ที่จะฝึกฝน อบรมตน ให้สะอาด บริสุทธิ์จากกิเลสทั้งหลาย ถึงแม้ว่าวัตรปฏิบัติบางอย่าง ไม่ใช่หนทางการปฏิบัติที่ถูกต้องก็ตาม ต่อมาเมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัสรู้อนุตตร สัมมาสัมโพธิญาณแล้ว ทรงเห็นอุปนิสัยแห่งพระอรหัตผลของท่าน ที่มาปรากฏในญาณทัศนะ จึงเสด็จไปโปรดถึงอาสม พอพระดาบส ได้เห็นพระพุทธองค์ท่านนั้น ก็รู้ทันทีว่า มหาบุรุษท่านนี้คือปรมาจารย์ เป็นบัณฑิตนักปราชญ์ เป็นบรมครู ของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย จึงดีใจเป็นอย่างมาก ได้ลุกขึ้นต้อนรับ ทำการปฏิสันถานพระพุทธองค์ ด้วยความเคารพ นอบน้อม จากนั้นก็น้อมนำอาหารที่ตนเองบริโภคเป็นประจำ คือลูกเดือย ถวายพระพุทธองค์ เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้า เสวยเสร็จ ก็เสด็จกลับ วันที่สองวันที่สาม พระผู้มีพระภาคก็ยังเสด็จ มาเสวยลูกเดือยของท่านอีก แต่ก็ยังไม่ได้แสดงธรรมให้ฟัง ที่เป็นเช่นนี้เพราะทรงต้องการสร้างความคุ้นเคยกับท่านก่อน ในวันที่สี่ พระดาบสอดทนไม่ได้ เห็นพระบรมศาสดา ทรงเสวยแต่ลูกเดือย ที่ตนน้อมถวายด้วยจิตเลื่อมใส จึงทูลถามด้วยความเป็นห่วง พระพลานามัยว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า โลกเป็นผู้ละเอียดอ่อนอย่างยิ่ง ฉะนั้นจึงยังอัตภาพให้เป็นไป ด้วยอาหารที่ไม่มีรสชาตินี้ได้พระเจ้าค่ะ ไม่ได้สดับเช่นนั้น ก็ตรัสตอบด้วยการแสดง อริยสันโดษ คือความสันโดษเป็นทรัพย์อันประเสริฐให้ท่านฟัง ขณะที่ฟังธรรมพระดาบส ก็ได้ปล่อยใจไปตามกระแสพระธรรมเทศนา ในที่สุดก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน พอได้บรรลุธรรมแล้ว ท่านได้ขอบวช เป็นพระภิกษุ ในบวรพระพุทธศาสนาทันที ครั้นได้บวชเป็นพระภิกษุ โดยการประทานจากพระพุทธองค์แล้ว ก็ได้ฟังพระธรรมเทศนาต่อไป ได้ฟังธรรมซ้ำอีก ก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ ภายในวันนั้นนั่นเอง และแม้ว่าท่านจะสิ้นกิเลสอาสวะ เป็นพระอรหันต์แล้วก็ตาม ท่านก็มิได้ ย้ายไปพัก หรือค้างแรมที่ไหน ยังคงอาศัยสถานที่เดิม บำเพ็ญสมณธรรม ด้วยความรัก ในความมักน้อยสันโดษของท่าน ทำให้คราวหนึ่ง เมื่อ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้เสด็จมาเยี่ยมท่าน ซึ่งกำลังอาพาธด้วยโรคลม และได้ตรัสถามท่านว่า ภิกษุ เมื่อเธอรูปเดียว อยู่ในป่า ที่ไร้ผู้คนสัญจร เธอมีวิธีการรักษาอย่างไร เมื่อเกิดอาพาธ พระเถระกราบทูลด้วยความหนักแน่นว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ถึงแม้ว่าสถานที่แห่งนี้ จะห่างไกลไร้ผู้คนสัญจรก็ตาม หากข้าพระองค์อาพาธ ก็จะยังปิติและสุข ให้แผ่ไปในร่างกายณสถานที่แห่งนี้ จะไปไปพักค้างแรมที่ไหน จะเจริญโพชฌงค์เจ็ด อินทรีย์ห้า พละห้าอันเป็นธรรมโอสถ เพื่อบำบัดอาพาธเสีย และจะพิจารณาหนึ่งเนือง ถึงจิตที่สะอาดบริสุทธิ์ หลุดพ้นแล้วจากกิเลสอาสวะ อันเป็นเครื่องเศร้าหมองทั้งหลาย จากนั้นก็ประกาศตนด้วยความอาจหาญ ร่าเริงว่า กิเลสอาสวะทั้งหมด ที่มีอยู่ ทั้งภายในและภายนอก ข้าพระองค์สามารถ ถอนได้แล้ว ไม่มีวันกลับมาเกิดขึ้นอีก เบญจขันธ์ คือ รูปเวทนา สัญญาสังขารวิญญาณ ข้าพระองค์ก็กำหนดรู้แล้ว มีรากขาดแล้วจะไม่เจริญเกิดขึ้นอีก ข้าพระองค์นั้น ตั้งมั่นอยู่ ในธรรมเป็นที่สิ้นทุกข์ และได้บรรลุอมตะธรรม บัดนี้ภพใหม่ข้าพระองค์น่ะจะไม่มีอีกต่อไปพระเจ้าข้า เห็นไหมจ๊ะ เพราะความเป็นผู้มักน้อยสันโดษ มีความพอดีอยู่ในตัวนั้น เป็นสิ่งที่จะทำให้เรา ดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างมีความสุข จิตใจปลอดโปร่งโล่ง เบาสบาย ห่างไกลจากตัณหา คือความอยากทั้งหลายในโลก ตัณหานี่แหละ ที่ทำให้มวลมนุษย์ ต้องดิ้นรน แสวงหากันอยู่ร่ำไป จนกระทั่ง ลืมเลือนการแสวงหา เป้าหมายที่แท้จริงของชีวิต คือการแสวงหาหนทางพระนิพพาน แสวงหาความพอดี ที่จะนำใจของเรา กลับคืนสู่ฐานที่ตั้ง ที่แท้จริง คือศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ความพอดีตรงนี้เท่านั้น ที่จะคืนความบริสุทธิ์ ให้กับใจของเราได้ เราเกิดมาพบชาตินี้ ก็เพื่อแสวงหาพระรัตนตรัยภายใน ซึ่งจะเป็นหลักชัย ที่จะทำให้เราดำรงชีวิตอยู่ในสังสารวัฏได้ อย่างปลอดภัย ดังนั้น ขอให้ลูกๆทุกคน อย่าลืมความพอดี ในการหยุดใจไว้ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดกันทุกคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพรานามัย สมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆ